ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร สมาชิกพรรคไทยภักดี และพระสงฆ์นิกร ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด ศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการ ในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์ แก่ปวงประชา และสร้างความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคงแก่ประเทศชาติ ทั้งยัง พระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือ แก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถพ้นความยากลำบากไปได้ พระเมตตาอาทร ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในสุภวาระ มหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน นำคณะผู้บริหาร บุคลากร สมาชิกพรรคไทยภักดี ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพลานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งองค์สมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้า โปรดอภิบาลชัยรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วย จตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิตรัตติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุ